Cherry, cherry, boom, boom.
世上亲朋可知否？阴间地狱十八层，十殿阎君观地狱，审判善恶无事情，善有善报天送福，恶有。
สวัสดีค่ะ โบอภิชยาตันพาพันธ์ค่ะ ขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการทัวร์อิ่มท้องทางช่อง ideatv ทีวีหมายเลข 8 ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ โบจะพาท่านผู้ชมค่ะ มาอิ่มท้องค่ะ แล้วก็อิ่มบุญด้วยกับเมนูสุดพิเศษ ซึ่งต้อนรับเทศกาลกินเจกันเลย ซึ่งวันนี้นะคะโบอยู่ที่ร้านแม่พรซีฟู้ดนั่นเองค่ะ ก็ถือว่าร้านแม่พรซีฟู้ดเนี่ยนะคะเป็นที่รู้จักของคนภูเก็ตเราเนี่ยหลาย ๆ ท่านกันเลยค่ะ โดยเฉพาะยิ่งช่วงเทศกาลกินเจเนี่ยถือว่าขายดีมากๆ เดี๋ยวไปดูข้างในดีกว่าค่ะว่าในร้านเนี่ยมีเมนูพิเศษอะไรกันนะคะ เดี๋ยวตามไปเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เอ่อเจ้าของร้านอยู่ไหมคะ เจ้าของร้านอยู่ปะล่ะ
นี่ครับ
อ๋อ ตอนนี้โบอยู่กับเจ้าของร้านแล้วนะคะ เดี๋ยวให้พี่ช่วยแนะนำตัวกับทางรายการนิดนึงละกันค่ะ
ครับผมธีรศักดิ์ครับ เรียกว่าอ้นก็ได้ครับ
อ่าเดี๋ยวเขาเรียกว่าพี่อ้นละกันนะคะ
ครับ
ค่ะพี่อ้นเป็นเจ้าของร้านนี้
ครับผม
เป็นไงวันนี้ช่วงเทศกาลกินเจถือว่าลูกค้าเยอะไหมคะ
ก็ใช้ได้ครับ
ใช้ได้เดี๋ยวว่าเอ๊ะเราหาที่นั่งคุยกันดีกว่าเนาะค่ะ
เชิญเลยครับ
ค่ะพี่อ้นคะเดี๋ยวต้องขอถามนิดนึงว่า จริง ๆ ร้านแม่พรเนี่ย ตั้งอยู่ตรงบริเวณไหนคะตรงแถวสามกอง
อ่า ส่วนใหญ่คนรู้จักที่สามกองครับ
สามกองนะคะ
อยู่เส้นใน
เส้นในคือ
ถนนหงหยกอุทิศ
หงหยกอุทิศนะคะ ทางด้านเส้นในของสามกองนั่นเองค่ะนะคะ แล้วก็ปกติทางร้านเนี่ยก็จะเปิดกี่โมงคะ
เอ่อถ้าขายปกติก็เปิดประมาณ 11โมงจนถึง3ทุ่มครึ่ง
11โมงจนถึง3ทุ่มครึ่งนี่เป็นช่วงเวลาที่ไม่ใช่เทศกาลกินเจใช่ไหมคะหรือว่า
ใช่ครับ
แล้วถ้าเกิดเป็นช่วงเทศกาลกินเจอย่างเงี้ยค่ะ
ถ้าเทศกาลกินเจก็ประมาณ 10โมงเช้า
อ๋อจะเปิดเช้าหน่อยประมาณ 10โมงเช้านะคะ แล้วทางร้านเนี่ยค่ะ จริงๆแล้วที่เปิดเปิดมานานแล้วยังคะ
เอ่อก็ตกทอดมาถึงผมก็ประมาณ 30 กว่าปีนะครับ
สามสิบกว่าปีก็คือจริงๆแล้วร้านนี้ก็คือพูดง่ายๆคือสืบต่อกันมานะใช่ไหมคะ
ครับผม
ก็คือผู้ที่ริเริ่มก็เป็นคุณแม่หรือว่า
ครับ
อ๋อเป็นคุณแม่นะคะ แล้วชื่อแม่พรนี้ล่ะคะ
ชื่อคุณแม่ครับ
อ๋อชื่อแม่พรนี่เป็นชื่อของคุณแม่ของพี่อ้นนั่นเองนะคะ ก็คือชื่อแม่พรก็เลยตั้งเป็นชื่อร้านเลยนะคะ คนมาทานกันเยอะไหมเอ่ย
ก็เยอะนะฮะ เห็นทุกปีที่ขายก็คือเยอะ
อ่าทุกปีโหทุกปีคือทุกปีนี้ช่วงเทศกาลกินเจนี้
ก็จะขายทุกปี
ทางร้านขายทุกปีเลยนะคะ ไม่มีปีไหนที่หยุดเลย
ไม่มีฮะ
ไม่มีก็ขายทุกปี ถือว่าแบบโกยเงินเต็มที่หรือว่าไงคะ
คงงั้นมั้งครับ
ค่ะนะแล้วก็ที่สำคัญก็คือตรงนี้มีมีต่างชาติด้วยอย่างเทศกาลตอนกินเจเนี่ยค่ะ
มีฮะ
ต่างชาติก็จะมาทานเหมือนกันไหมคะ
ก็มาทานส่วนใหญ่ก็มีเอเชียบ้างยุโรปบ้าง
อืมแล้วลูกค้าส่วนใหญ่ของที่ร้านนี่เป็นแบบลูกค้าประจำหรือเปล่าหรือว่าจะแบบ
ประจำฮะ
เป็นลูกค้าประจำ
ก็นักท่องเที่ยวก็มีบ้าง
อืมนักท่องเที่ยวก็มีบ้างแต่ว่าส่วนใหญ่ก็เป็นลูกค้าที่คือแบบมาทานคือส่วนใหญ่เป็นลูกค้าประจำทานแล้วติดใจอะไรก็มา
อ่าที่รู้ ใช่ฮะ
แล้วคิดว่าจุดเด่นของทางร้านนี้เป็นอะไรอะคะ
อืมรสชาติของอาหารมากกว่าฮะ
รสชาติของอาหารนะคะ ที่ถือว่าเป็นจุดเด่นของทางร้านเลย
แล้วก็การบริการที่เป็นกันเอง
อ่าการบริการที่เป็นกันเองนะคะ
ครับผม
นอกเหนือจากนี้อาหารตอนเทศกาลกินเจเนี่ยค่ะ ถือว่าพวกผักอะไรเงี้ยแพงไหมคะในช่วงเทศกาลกินเจอย่างเงี้ย
ก็มีบ้างเล็กน้อยนะฮะ ไม่ถึงกับไม่ถึงกับราคาสูง
แต่ทางร้านก็ยังขายราคาเท่ากับทุกปีไหมคะ
ทุกปีครับ
อืมแล้วอย่างปีนี้ของแพงกว่าทุกๆปีไหมคะอย่างพวกไม่ว่าจะเป็นในส่วนของไอ้ที่เป็นพวกโปรตีนเกษตรที่เป็นเป็นพวกเอ่ออะไรนะปลาชิ้นเจ หรือว่าหมูเจอะไรเงี้ยค่ะ
ยังราคาเท่าเดิม
ยังราคาเท่าเดิมนะคะ ก็ถือว่าไม่ไม่ได้มากกว่าปีที่แล้ว
ครับผม
อืมนะคะแล้วของทางร้านเนี่ยเมนูที่ถือว่าขายดีมากๆในช่วงเทศกาลกินเจเนี่ยคิดที่ว่าโอ้โหขายดีแล้วถือว่าค่อนข้างที่เป็นเมนูพิเศษของทางร้านเลยแบบ
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกเอ่อปลานะฮะเป็นปลาเจนะครับ
หลุดยาก ปลา ปลาเจนะคะ
ก็มาทำได้หลายอย่าง
จะมาทำอะไรคะ
ก็จะมีปลาทอดเครื่องปลานึ่งขิงปลาเจียนตะไคร้นะฮะ
อ๋อแต่ที่ อ๋อ
แล้วก็จะมีใช่
นี่คือที่มาทำบ่อยๆ ขายดี
แล้วก็จะมีหมูทอดใบมะกรูด
หมูทอดใบมะกรูดนะคะ
หมูคั่วเกลือ
หมูคั่วเกลือ
แล้วก็อืมไก่ผัดเม็ดมะม่วง
ไก่ผัดเม็ดมะม่วง
เยอะครับอีกเยอะ
อีกเยอะเลยนะคะ แต่ถือว่าแบบรสชาติถือว่าใกล้เคียงกับของจริงเลยไหมคะ
เหมือนไม่ได้ทานเจมั้งฮะ
โอ้โห ทางด้านของทางพี่อ้นบอกการันตีมาเลยว่าเหมือนไม่ได้ทานเจ
ครับผม
นะ แต่รสชาติเป็นยังไงเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยววันนี้
ต้องลองทานดู
พี่อ้นบอกว่ามีมาแนะนำให้กับทางรายการได้
ใช่
เห็นหน้าตาแล้วเราลองชิมดูว่าอร่อยแค่ไหนนะคะ
เอาวันนี้เรามีเครื่องดื่มให้สองอย่าง
อ๋อเครื่องดื่มที่ถือว่า
เป็นสมุนไพร
เป็นสมุนไพรเพราะว่ามีบ้างไหมคะที่เป็นเครื่องดื่มที่เอ่ออย่างเทศกาลตอนกินเจเนี่ยมันมีของต้องห้าม
ใช่ฮะ จริง ๆ มันที่ร้านเราจะมีขายอยู่ก็คือมะระปั่นกับสาระแหน่ปั่นที่เป็นน้ำสมุนไพรแต่
สมุนไพรที่ถือว่าคนทานเยอะเลย
ใช่แต่บังเอิญว่าเทศกาลเจเนี้ยสาระแหน่เราต้องตัดออก
อ๋อสารตัดออกแต่ว่าที่ร้านที่เดี๋ยวนี้เตรียมไม่ให้เลยก็คือเป็น
มะ มะระปั่น
มะระปั่นนะคะ
กับมังกรคาบแก้ว
มังกรคาบแก้วแบบเป็นยังไงเดี๋ยวเราต้องรอชมนั่นเองนะคะอ่ะเดี๋ยววันนี้พี่อ้นบอกว่ามีเมนูพิเศษเดี๋ยวพาไปชมกันนิดนึงนะคะไปแนะนำเมนูพิเศษให้ดูกันนิดนึงค่ะ
ครับผม ได้เลยครับ